พี่น้องเด้อ บ้านเมืองเด้อ นี่ช่างเพิ่นมา ช่างมาเฮ็ดอัน เบิ่งตรวจเช็คไฟ มิเตอร์ มิเตอร์น้ำ ไดน้ำ มีขี้ขโมยเด้อพี่น้องเด้อ ขี้ขโมยมาลัก ขี้ขโมยมนุษย์มือดีมาลักสายทองแดงเฮา ที่ออกจากเสานี่พี่น้องนี่ จากเสานี่ลงไปหาไดแล้วครับ หาได ไดน้ำ ไดสูบน้ำครับนะครับ นี่ไดตัวนี้ถึงไดตัวนี้แหละครับ ไดสูบน้ำ สายทองแดงครับ สายทองแดง ระยะก็ประมาณ 30 เมตรพี่น้อง จากเสาไฟจุดนั้นมาหามิเตอร์ หาไดตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ประกาศให้พี่น้องบ้านเมืองรับทราบนำกันเด้อ คนมนุษย์มือดี แล้วก็ประกาศให้บ้านเฮานำเด้อ บ้านดอนขนุน ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตากนะครับ สายไฟเขาลักเอาเด้อพี่น้องเด้อ สายทองแดง มิเตอร์น้ำก็เลยบ่ทำงาน ไฟก็เขาตัดตั้งแต่ก้นหม้อมิเตอร์พุ้นล่ะครับนี่ มันสิไปเอาเบิด แต่ว่ามันหม่องหั้นมันเป็นสายตะกั่ว มันบ่เอา มันเอาแต่สายจุดนี้ จากเสานี้มาหามิเตอร์น้ำล่ะครับนั่น น้ำบ้านเฮาก็บ่ไหลแหละบาดนี้ มนุษย์มือดี ทำซาช่างเพิ่นแก้ไขให้พุ้นล่ะครับ จั่งค่อยสิได้ใช้เด้อพี่น้องบ้านของเฮาก็ได้ เอา อดเอาซะก่อน เฮ็ดจั่งใดซั่น คันฮู้คันเห็นก็บอกแด่เด้อ ผู้ใดเอาไปก็ได้ บอกแด่ มารายงานตัวแด่ พี่น้องก็เป็นหูเป็นตาซอยกันเด้อ บ้านของเฮานี่แหละ บ้านของเรา เพื่อบ้านของเรา